ที่มาชุมนุมกันนะที่นี่
ฮะชุมนุม ชอบคำว่าชุมนุม
ก็ผมปล่อยอัลบั้มไปแล้วนะครับเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตผมชื่อ Bangkok Legacy นะก็ก็ฝากด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวมีอัลบั้มที่สองครับกำลังทำอยู่ครับ
นะฮะแล้วก็ฝากครับแฟนๆอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ฮะ
อ่าก็อยากให้มาดูกันนะ Metaverse นะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะแล้วก็ล้ำมากๆนะผมชอบเล่นอยู่แล้วพวก วี อาร์ พวกอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองแบบมาสัมผัสเวลาเราใส่แว่นพวกนี้เข้าไปนะมันเหมือนหลุดไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยนะอยากอยากให้มาดูกันเยอะๆนะถ้าถ้าซื้อตอนนี้ได้โปสเตอร์กับลายเซ็นด้วยนะซื้อวันนี้นะ
นะฮะอย่าพลาดนะครับเพราะฉะนั้นฝากกับแฟนๆทุกคนด้วยแล้วก็เสียงกับยังโอน
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับคุณขอบคุณครับ เอาละครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญท่านต่อไปนะฮะตอนนี้ต้องขอประกาศก่อนนะครับประกาศนะฮะตั้งแต่ต้นงานที่เราประกาศไปนะตอนนี้ขอประกาศปิดรับรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้สิทธิ์ lucky fan นะครับของศิลปินทุกท่านนะครับทุกท่านฮะเราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะในการปิดรับสิทธิ์นี้นะคะ นะฮะ ไม่ต้องนับถอยหลังแล้วนะปิดเลยเนาะปิดเลยนะฮะ ต้องปิดแล้วนะฮะ เอาละแล้วเดี๋ยวทีมงานของเราจะมีการสุ่มผู้โชคดีนะฮะท่านที่จะได้รับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของศิลปินที่มาในวันนี้ไปนะครับถือว่าเป็น lucky fan คนแรกที่จะได้เป็น soulmate ของหนุ่มๆทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะเอาล่ะถึงเวลาแล้วที่ทุกคนรอคอย ชั้นหกเมื่อตะกี้นี้ส่งเสียงมาแบบว่าแปลกๆใส่นุ้ยตอนนี้อยากฟังเสียงว่าชั้นห้าชั้นหกเสียงเป็นยังไงบ้างฮะขอเสียงหน่อย ปกติขึ้นมาทันทีนะฮะชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เสียงมา แฟนของคุณมาอย่างคับคั่งมากๆเลยฮะชั้นหนึ่งแล้วทุกคนเสียงมา ทุกทุกชั้นเลยที่อยู่ที่นี่ขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ และส่งเสียงดังต้อนรับแบมแบม สวัสดีครับคุณ สวัสดีครับแบมแบม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณห้างถล่มทลายตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ ทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการครับแบมแบม
ผมสวัสดีครับแบมแบม GOT seven นะครับ
ส่งเสียงมาส่งเสียงมา เรามาเพื่องานนี้อยู่แล้ว
ครับผมอายมากเลยพี่
อะไรนะ
ผมอายครับ
ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินอายคุณ
จริงแล้วผม
โอ้โหคุณเขาเรียกว่ากำลังใจ
กำลังใจขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เนาะ เอ่อกำลังใจหนาแน่นมากๆเลยฮะแบมแบม ถามดีกว่าความรู้สึกของคุณที่มาได้ร่วมงานในครั้งนี้ฮะแบมแบม
เอ่อเมตาเวิร์สใช่ไหมครับผมก็
ใช่
เอาจริงวันนี้ไม่รู้ว่าจะมากันเยอะแบบนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาให้กำลังใจผมแล้วก็ คือไม่ได้มีงานเปิดแบบนี้มานานแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเขินนิดนึงครับ
อืมอืม เออ
ครับประมาณนั้นครับผม
ก็ห้างแตกอ่ะพูดเลย
โอ้ยยังไม่แตก
<laughs> เอาล่ะคุณในงานของเราเนี่ยก็มีบัตรหลากหลายมากๆเลยครับแบมแบม
ครับผม
มีบัตรหนึ่งที่เขาจะทำอวตารของตัวเองได้
อ่าครับ
เอออยากรู้ว่าถ้ามีอวตารของตัวเองแบมแบมอยากจะสร้างเป็นแบบไหน เป็นยังไงหนึ่งตัวจะสร้างหน้าตาแบบไหนตั้งชื่อว่าอะไรดี
เออ จริงๆถ้าเกิดทำจริงๆก็อยากทำที่แบบคล้ายๆผมนะครับผมก็อาจจะทำก็ชื่อชื่อ Double B นะครับผม
เออ
Double B นะครับผมแล้วก็ อาจจะแบบมีไฝใต้ตาเหมือนผมประมาณนั้นครับผมใช่ครับใช่
เอออุ้ยน่าสนใจน่าสนใจเผื่อแบบใครอยากจะเอาไปทำบ้างไงเขาจะได้มีแบบเขาเรียกไอเดีย
ใช่ครับผม ครับ
เออในการสร้างอวตารของตัวเองถูกต้องไหม
ครับ ครับผมแต่ว่าพี่นุชนี่ไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลยนะครับ
เปลี่ยนไม่ได้อะ
เปลี่ยนไม่ได้
พยายามจะเปลี่ยนแล้วแต่ยืนยันว่าเป็นผมจริงไม่ใช่วิกนะ
โอเคครับผม อ่าโอเคได้ผมคิดถึงยูยอนไหมครับ
ว้าย ทำไมอ่ะทำไมถึง
อ่าครับผม
แต่คิดถึงสุดๆก็คือแบมแบม
เออขอบคุณมากครับ ขอตัวครับนอกเรื่องทำมาต่อ
อ่ะแบมแบมเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้บ้าง
ก็มีหลายโชว์ครับผมที่เตรียมเอาไว้นะผมแล้วก็เอ่อผมว่ามันเป็น อีก stage หนึ่งที่ผมว่ามันจะมีความผมก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาสัมผัสกันดูครับผม
รับไปนะฮะ ขอยืนตรงนี้แล้วกันกลัวบังด้านซ้ายอยากให้ด้านซ้ายถ่ายรูป นะฮะโอเคเดี๋ยวให้พี่ๆเขาจัดก่อนแล้วกันนะฮะทุกท่านครับ นะฮะเรามีการถ่ายสปอนเซอร์ของเราด้วยนะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของพี่ๆสื่อมวลชนแล้วนะ นะฮะยังไงก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนในการทำการประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้ด้วยนะฮะสำหรับงานในครั้งนี้ของเรานะฮะได้สิ้นสุดลงแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะรวมถึงแฟนคลับของศิลปินทุกๆคนที่มาร่วมงานของเราในครั้งนี้นะฮะฝากกับทุกท่านไปด้วยนะฮะแล้วก็ฝากแฮชแท็กของเรานะฮะ HYPETYPE Metaverse นะฮะให้กับทุกท่านด้วยในในการลงรูปนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะฮะขอบพระคุณมากครับ